คุณเคยมีปัญหาว่าใช้ indicator หลาย ๆ ตัวแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันสับสน มันดูยาก มันดู เฮ้ย ไม่เข้าใจนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู indicator เพียงแค่ใช้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม กรองได้ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผม ทุกวันศุกร์เนี่ยผมก็จะเอา indicator ที่ผมเนี่ยเจอมานะครับผมแล้วก็ลองใช้ดูสักประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ผมก็จะถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้หรืออะไรนะครับผม มันเป็นระบบเทรดที่ อืม ก็ค่อนข้างดีนะครับผมใครที่ถนัดตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา indicator หลาย ๆ ตัวเนี่ยมาลงทุกวันศุกร์เลยนะครับผมเพื่อจะได้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเป็นความรู้ประกอบนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เนี่ยไปใช้อย่างไรนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝาก Bitget กันก่อนนะครับผม Bitget ตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมนะครับผมของ Degis นั่นเองนะครับผมซึ่ง Degis เนี่ยก็เพิ่ง list ไปเมื่อวานนี้เองนะครับผมก็เป็นเหรียญใหม่ที่อยู่บน Bitget นะครับผมสามารถเข้าระบบแล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมรับ AirDrop กันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมเป็นรายละเอียดนะถ้าเกิดว่าอยากจะรู้นะครับผมมันคืออะไรนะก็สามารถไปอ่านได้นะผม Degis เนี่ยเป็น protection protocol รูปแบบของการรักษาความปลอดภัยบน Avalanche หรือ เอ วักซ์ นั่นเองนะครับผมก็มี ไอ ดี โอ นะครับผมตอนช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เพิ่ง list ขึ้นมานะครับผมอยู่หน้า Candy Bomb นะครับผม Candy Bomb นี่กดปุ๊บไปไปใช่ไหมลงทะเบียนตรงนี้ปึ้งเราก็จะมีโอกาสได้รับ AirDrop นั่นเองนะผมมีลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเว็บไซต์ทางการ เว็บไซต์ทางการก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเทรดได้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ โอเค ครั้งนี้นะผมผมจะใช้ทองเป็นตัวเช็คนั่นเองนะผมว่าใช้งานได้หรือเปล่านะผมไอ้ตัวนี้นะผมมันจะมีชื่อว่า Impulse MACD นั่นเองนะผมปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ MACD เป็นอย่างนี้นะผมเอ้หน้าตาของ MACD เนี่ยเราจะรู้กันนะครับผมว่าปัญหาของมันเนี่ยก็คือว่ามันเป็น lag indicator ที่มันไม่แม่นเอาซะเลยนะครับผมตัดขึ้นตัดลงปุ๊บอ้าวแล้วเนี่ยอย่างตอนที่มัน sideway นะครับผมตอนที่มัน sideway ปุ๊บใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าชัดเจนว่ามันเป็น sideway ใช่ป่ะบางทีมันตัดขึ้นปุ๊บใช่ไหมอ้าวมันไม่ไป ถูกปะเออ ดังนั้นแล้วนะครับผม ตัวนี้เราก็จะไม่ใช้สำหรับ MACD นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราก็ไปเลือกที่ Indicator ก่อนนะครับผม แล้วเราก็พิมพ์ Impulse นะครับผม ไอ้ Impulse MACD ใช่ไหมนี่นะครับผม Impulse MACD ตัวนี้นะครับผมที่อ่า Lazy Bear ตรงนี้นะผม ห้าพัน กว่าเนี่ยอ่ากดเข้าไปนะครับผม เราก็จะเห็น MACD เป็นแบบนี้นะซึ่งตรงนี้เราก็ดูแล้วงงๆอยู่นะครับผม เราก็ทำการกด setting นะครับผมที่เป็นรูปอ่าฟันเฟืองตรงนี้ เราเปลี่ยนสไตล์ก่อนนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินละกันนะครับผม สีน้ำเงินทุกทุกอันเลยนะ หรือจะเป็นสีฟ้าหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้นะผมแล้วแต่ถนัดเลยนะครับผม เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นสีฟ้าดูง่ายดีนะครับผม แล้วก็ทีนี้ ปรับให้ตัวนี้นะครับผมไอ้เจ้าตัวรูปแบบในการแสดงผลเนี่ยเปลี่ยนเป็นลายนะครับผม เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นๆ ถูกไหมแล้วไอ้ตรง impulse histo นะครับผม เราก็ปรับเป็นสักสีเหลืองก็ได้ หรือสีสักสีส้มนะครับผม แล้วก็ปรับให้เป็นตรงนี้เป็นคอลัมน์นั่นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันรูปร่างเปลี่ยนไปนั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับผมเราก็เพียงแค่มองนะครับผมว่าเฮ้ย ไอ้เจ้าตัวของเส้นเนี่ยมันตัดกัน พอเมื่อมันตัดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันก็คือเป็นสัญญาณซื้อสัญญาณขาย ถามว่า ซื้อขายยังไงนะครับผมก็อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันตัดกันแล้วถูกไหมตัดกันแล้วดู histogram นะครับผมว่ามันไปทางไหน histogram ถ้ามันไปทางข้างล่าง นั่นแปลว่าสัญญาณขายอ่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้นั่นเองอ่าสัญญาณซื้อนี่ตัดขึ้นนะครับผม สัญญาณขึ้นตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นสัญญาณซื้อถูกไหมเออแต่ว่าทีนี้นะครับผม เราจะกรอง false signal กันนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตัวอย่างในการใช้งาน ก็คือว่านี่เราจะดูควบคู่กับกราฟนะครับผม ถ้าสังเกตได้ว่าตรงนี้อ่ามันตัดกันใช่ไหมอ่าสมมติอ่าตัดกันเรียบร้อยปุ๊บมี ไปทางข้างล่าง นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้เราก็จะสามารถ short ได้นะครับผม อันนี้เป็นการเข้า short position ใช่ไหมอ่าปุ๊บอ่าขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ถามว่าเราจะ cut loss ตรงไหน cut loss ตรงนี้อ่า cut loss ตรงนี้นะครับผมก็คือ swing swing ก่อนหน้า แล้วก็ ทำตรงไหนเอ่อถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม หนึ่งจุดห้า ถามว่าได้ไหมได้ สอง ได้ไหมได้นะครับผมเนี่ยก็ เอาดูกันง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับผม อ่ะสามประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นระบบนี้นะครับผมเราก็ดูสัญญาณนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าสัญญาณมันกลับกัน สัญญาณมันกลับกันเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แสดงว่าตรงนี้ตัดขึ้นปุ๊บ เราให้ทำการขายถูกไหมอืมตรงนี้ก็คือทำการขายปึ้งเข้าไปเราก็จะได้อ่าตรงนี้แล้วนะครับผมก็ได้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็น sideway ถูกไหมเออ แล้วทีนี้นะผมถามว่าเอาเอากี่เท่าไหร่ดี เราก็เอาหนึ่งสักประมาณสองอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็จะได้ชัวร์เหมือนกันนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวของ MACD แบบที่เป็นแบบ Impulse นั่นเองนะครับผม อ่ะ เรามาดูขาขึ้นกันบ้างนะผม ขาขึ้นตรงนี้ เราก็จะเห็นว่านี่ตรงนี้มันตัดขึ้นกันมา เราก็ทำการลองใช่ไหม ลอง อ่า ตัดขึ้น ลองปุ๊บ อ่า ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็ อ่า ขึ้นไปสักสองอ่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เราก็ได้แล้วนะครับผม เห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะผม แต่ว่าทีนี้สิ่งที่เราจะกรองเนี่ยก็คือว่า false signal เนี่ย มันมันต้องมี false signal อยู่แล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องกรองเนี่ยก็คือว่านี่เลย ถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะครับผมว่าเราจะเห็นเจ้าตัวของเขาเรียกว่ามันมีการสวิงขึ้นสวิงลงใช่ไหมให้ทำการใส่เส้นนะครับผมใส่เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้น horizontal นะครับผมนี่หรือ alternate H นะครับผม เราจะเห็นว่าจุดที่มันขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นจุดที่มันจะเป็นการสวิงธรรมดานะผมอ่าอย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้มันอยู่แถวๆประมาณสัก สามจุดเจ็ดห้า อ่าลบ สามจุดแปด อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าแถวๆนี้ใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้เราก็เอาเส้นเนี้ยมาวางไว้อีกเส้นหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะอันนี้ก็คือว่าให้มันตรงข้ามกันเลยนะผมอ่าอย่างเช่นผมตั้งลบ สี่จุดสองเก้า นะครับผมเราก็ต้องตั้งบวก สี่จุดสองเก้า ไป อันนี้จะเป็นคล้ายๆหน้าตาของเจ้าตัวของ อาร์ เอส ไอ นั่นเอง สองเส้นนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับผม สองเส้นนี้มีความหมายว่าถ้าเกิดว่าลงไปต่ำกว่าเส้นนี้ แปลว่ามันเกิด oversold oversold เราทำไงเรามีโอกาสที่จะซื้อได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น overbuy อ่า overbuy overbuy ก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับผม ก็เป็น overbought เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะกรองสัญญาณว่าตัดขึ้นตัดลงเนี่ยเป็นอย่างไร อ่า นะครับผม เราก็จะเห็นแล้วนะครับผมว่าเอ้ยทองเนี่ยมีการเคลื่อนนะครับผม เคลื่อนที่ตรงนี้เป็นจุด over overbuy ใช่ไหมโออ่า oversold นะครับผม เราจะเห็นว่าตรงนี้มันมีการตัดขึ้น ถูกไหมอ่านี่นะครับผม ตัดขึ้นตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็มี histogram ตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวปุ๊บ แสดงว่าเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย อ่า เราก็ทำการ long position แถวแถวนี้นะครับผม อ่า แถวนี้ปุ๊บ นี่สวิงตรงนี้ แล้วทีนี้ทำไงต่อ อันนี้จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเรากดสวิงไปตรงนี้นะครับผม มันจะกด cut loss ให้เราเผื่อเผื่อไว้ด้วยก็ดีนะครับผม แล้วทีนี้มันขึ้นไป มันขึ้นไปปื๊ดขึ้นไปแล้วครับผม แล้วมันมีการตัดลงข้างล่างนะครับผม ในจุดที่เอ่อมันอยู่ตรงในเส้นนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเกิดตัดกันในจุดในเส้นตรงนี้ เราจะมองว่ามันเป็น false signal นั่นเองนะครับผม ก็คือว่ามันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถูกไหม เออเราก็ไม่ต้องขยับเขยื้อนมันไปนะผมจะสังเกตได้ว่าเนี่ยพอเมื่อมันตัดกันมาปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันตัดขึ้นต่อเห็นไหมอ่าพอเมื่อตัดขึ้นปื๊ดนี่เข้าไปใช่ไหมอ่ามันตัดลงกันช่วงประมาณช่วงแถวนี้นะผมก็คือมันอยู่ในจุดที่ overbought แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะขายตรงนี้นั่นเองอ่าพอเราขายตรงนี้เราก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยอ่าเดี๋ยวผมลากให้ดูผมลากให้ดูปื๊ดเอ่อแถวแถวนี้ใช่ไหมอ่าโอเคแล้วเราก็ เลื่อนขึ้นไปอ่าก็แปลว่า เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณกำไรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่น leverage ถูกป่ะมันก็อาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าตามที่อ่าคูณ leverage กันไปนั่นเองนะครับผมอันนี้เมื่อขายเสร็จแล้วนะผมใจเย็นๆเรามองสัญญาณก่อนนะครับผมว่าเอ๊ะเราจะ short ตรงไหนอ่านี่ short ตรงนี้นะครับผมมา short ตรงนี้ใช่ไหมอ่า short กันไปอ่าตรงนี้มีการตัดลงมาของ histogram อ่าเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็ทำการ short นั่นเองนะผม short นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าแล้วเราก็ทำการ cut loss ตรงนี้จะเห็นว่า เกิดสัญญาณ divergence นะครับผมก็คือตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่มัน cut loss ใช่ไหมเออตรงนี้ก็คือจิ้มไปแสดงว่ามันกำลังขึ้นถูกไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ ต้องทำตาทำการ cut loss ตามระบบด้วยนะครับผมโอเคไหม อ่ะพอเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะกลับมาเข้าเส้นข้างในถูกไหม พอเมื่อกลับมาเข้าเส้นข้างในนะครับผมเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้มันมีอ่าตัดกันลงมาเราไม่ต้องสนใจนะครับผมเราจะสนใจเฉพาะที่ว่ามันขึ้นแรงๆหรือลงแรงๆเท่านั้นนะครับผมนี่เห็นว่าอย่างเช่นช่วงนี้อ่ะกด long กด long ได้ไหมไม่ได้อ่ะกด cut loss ไปเรียบร้อยปุ๊บอันนี้กด long ปุ๊บได้ไหมได้นิดหน่อยนะครับผมนี่เห็นป่ะอ่ะขึ้นไปอ่ะขายตรงนี้ก็ได้เห็นนะ เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นการที่ดูง่ายๆเลยนะผมแค่ตัดขึ้นตัดลงบน Overbought หรือ Oversold นั่นเองอ่ะแล้วทีนี้นะผม Sideway Sideway จะเป็นยังไงนะผมไอ้เจ้าตัว MACD Impulse ตัวนี้นะผมมันจะกรองสัญญาณ Sideway ได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Sideway เนี่ยเขาจะไม่เล่นกันถูกไหมไม่เล่นกันนี่คือนี่คือช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ที่เขาจะไม่เปิด position กันสังเกตดูนะครับผมว่าถ้าเกิดมันเป็นเรียบแบบนี้นะครับผม แปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้ก็คือเกิด sideway เรา มีวิธีเล่นกันอยู่นะครับผมก็คือเราก็มองกันเลยนะผมว่าที่มันเป็น เขาเรียกว่าแนวรับหรือแนวต้านนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองตรงนี้เราก็อ่ะดูกันง่ายๆเลยนะผมนี่คือแนวรับ นี่คือแนวต้าน อ่า แนวต้านตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเค เรียบร้อยนะครับผม เราจะเล่น pattern breakout นั่นเองนะครับผม นี่พอเมื่อมีการ breakout อ่ามีการแทงลงไปข้างล่างปุ๊บใช่ไหมเราก็ดูก่อนเลยนะผมว่ามันจะตัดขึ้นตัดลงนะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันลงมาปุ๊บใช่ไหมตัวการตัดตัดขึ้นตัวแรก อ่า แสดงว่ามันกำลังจะไปหน้า long ถูกไหมมันขึ้นไปเกินเกินศูนย์ปุ๊บ อ่า เราก็เตรียมตัวนะครับผม พอเมื่ออยู่ถึงแถวนี้ อ่า เราเล่นหน้า short เห็นไหมเราก็ได้กำไรละ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า Impulse MACD นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมก็ควรที่จะมี cut loss ไว้ด้วยนะครับผม โอเคป่ะ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวสัญญาณนั่นเอง แต่ว่าถามว่า win rate เยอะไหม ก็สามารถเอาไป backtest กันเองนะผมในสินทรัพย์ที่คุณถือวันกันไว้นั่นเองนะก็อย่างอ่าบิตคอยใช่ป่ะดูบิตคอยบิตคอยนี่ก็คือแบบมันแทบจะไม่มี sideway เลยอ่ะเนี่ยอันนี้มีมีมีนิดหน่อยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมีนิดหน่อยใช่ไหมเออแล้วก็ไปตีพวก Overbought กับ Oversold กันเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอ่าตัว Impulse MACD นั่นเองอ่ะก็ถ้าใครชอบอันแบบนี้อะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าเฮ้ยอยากได้ระบบเทรดแบบยังไงอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะไปเสาะหามานะครับผมแล้วก็คือจริงๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะไม่ได้คิดเองเลยนะผมก็ไปเสาะหามาแล้วก็ทำตีแตกโจทย์ให้แตกนะครับผมแล้วเพื่อมาอธิบายง่ายๆนั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะผมสามารถกดแชร์กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนได้ดูกันนั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆขอให้กำไรด้วยนะครับผมในช่วงนี้